ได้เพื่ออ่างหลายแท้
เฟอ
ได้เพื่อ
ได้อันหลายอย่างอยู่ ได้เนื้อได้ขนม
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน โดนๆจะพ้อกันเทื่อหนึ่ง มีลงคลิปเฮิงล่ะ มื้อนี้พามาเลาะตลาดเด้อพี่น้องเด้อ พาเลาะเบิ่งตลาด ยามมื้อเช้าวันเสาร์บ้านป่าไร่มื้อนี้ แล้วก็สิพาเบิ่งเก็บค่าตลาดพร้อมมันสิได้หลายปานหรือแพงบ่ค่าเอาตลาด แต่ละร้าน จักหน่อยผู้ซอยมาดอก
คือเบิ่งมันหน่อยได้เศร้ากว่าตันเนาะ สิ
โอ้ป่าหลายเว้ยช่วงนี้
นั่นก็สูบตาเนาะ
แต่ว่ามันสิเน่าได้ปีนี้
บ่ ว่าฝนดีปานนั้นบ่จะเน่า
ฝนมันมาต่อเนื่องเด้ปีนี้
ทำไมมันเลี่ยมซ่า
เดี๋ยว
มันอยากเน่า
ในปานนี้ได้ปลาบานนี้
เวลามาได้ดิ
เออๆ แม่น
สะสมนี่ล่ะบัด
ทำไมมันเลี่ยมซ่าในปานนี้ปลาหน้าปลาหลังไปอีได้
เจ้านี่สาวบัดนี้
อ๋อมีที่ได้ว่าเอาซ้ำกันเบิดมีแม่นบ่ ร้านใหญ่ร้านน้อย
บ่ ร้านใหญ่ร้านน้อยแล้วแต่
เออ ลั่นเยอะนะ
ไป เลาะหาเก็บเบิ่งดู
เออเอาลงไปเฮ้ย
เก็บตลาด
ครับ
ขายผักขาย
ครับ
คือไหวไปทำ
20 บาท
สาม
เอาร้านนี้เด้จักบาท30
30
อืม อืม
ครับ ครับ สาว
ร้านน้อยน้อยๆซั่นนี่สาวบ่
สาวน้อยสาว เอาน้อยแท้
มันยากแล้วนี่ปลาเฮ้ยเคนไปที่ก็มันร้ายอ่านในปานนี้เลย คือเขียนไว้ไม่ใช่เฮ้ยเขามีเอาเป็น
สาว
สาวอีกแล้ว
เปิดเรียน
เป็นบท
ฮะ
ตลาด
ไม่ไปจับอีหยังกล้อง ฮะ เห็นอยู่บ่เห็นตัวข่อยอยู่บ่ บังดู ขายไปเรื่องงัวน่ะ
เห็น ก็สิเห็นย่าง
ยังอยู่
หลาย
มาแบ่งให้แล้วก็จักตัวตะปะ
ไปเอาที่ล่ะไปเอา
ฮะ
เอาหลายๆตัวเนี่ยเห็นหมดเนี่ย
อ่า หน้าปีนหน้าปีนหลังจังหวะเฮาหน้ามันมาเยอะมาหลายคนดู หลายคนเก็บกันเป็น
ย่าง
ดิน
ครับอันนี้ก็เฮ็ดอันปรับปรุงไฟไปก่อนแล้วก็ทำเป็นถังขยะเมื่อวานนี่ก็4,000ครับ
มันเถอะเขียนไว้มีได้
คันแม่นมีดินอย่างเดียว
ครับคุยกันอยู่เดี๋ยว จังมาเอาลง
ค่าใช้จ่ายเองดอก
แต่ลงให้อยู่ครับเพราะว่าคุยแล้วแต่ว่าเฮาลังรอเขาขุดดินอยู่ แม่นบางเทื่อเอาดินเหนียวมาหลายมันสิยากเฮาตอนมันฝนตก ครับ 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 กันลงก็ลง ช่วงเดียวกันโลดนะ
ต้องรอดินแบบสีแบบบ่ติดนะฝนตกก็บ่ติด
ถ้าเฮาเอาดินอันเหนียวมาบัดวายลอกลงเขามาเจ้าบ่หาบัดยามฝนมา รถออกบ่ได้พุ่นแหล้ว
เอาง่ายก็นี่นะ
อ้าวครับรอดินทรายซะก่อน
เล็กน้อยหาก10 บาทน่ะไม่นะเบิ่งของเขาแล้วเฮ้ย
โอ้ น้อยๆจะนี่10 บาท
เออ อย่างนี้แม่นว่าสิเสมอภาพไปได้เฮาอยู่เฮาเก็บ
อืม สูงสุด50 บาทบ่
เออ
บ่ได้เอาบิลให้ได้น้อง
50ก็ได้ 2-3แผ่นได้
เออแต่ใหญ่อีหลี
อยาก
เออ
บ่มีเหรียญบ่เนี่ย ว่าเหรียญหมดบ่
มันเถอะเขาเบิ่งกันเขามีได้หายเขาก็มีนั่น
เดี๋ยวเข้าไปที่เลยเนาะ
มีเอาซ้ำอืม
ถ้าเป็นเขาเออเมื่อเนี่ยเขียนไว้ไหนบ่นั่น
เออ
เหรียญหมดเหรอ
เขียนไว้มีได้
โอ้ย
หายเขาก็ได้เขาก็อนุโลมให้เขาเอา
เอาอันนั้น เอาไปข้าวให้เนาะ เอาเหรียญ10มาครับ ครับ เออ ว่าเขาแล้วเราก็ไม่บ้านก็บ่มาน้ำหมดเลย
โซมาแล้ว
ว้าย
ปลาแล้ว
ว้ายทางว่า เขาบอกไปหาซื้อหมด ย่างมันกันเลยโอ้ ได้รอคิว
ไปโอเค
ฮะ
จองมาที่ไรจะจุกหรอ
จองแล้วเนาะยอมแล้วบ่ย่างประท่านบ่
ไอ้แม่บ้านหานี่ได้จ้า
ครับครับ เอา
เป็นบินได้บ่เนี่ย
ก็ต้องเอาไว้คนละข้างเดียว
ซื้อคนละท้องนะบินก็ได้บิน
ขายกระเป๋าแล้วก็
บินใหญ่ซื้อท้องหนึ่งบินน้อยซื้อท้องหนึ่ง
40 50ไว้ข้างหนึ่ง
ขายมาด้วยดังเท่นี่จะขายมา
อ๋อนี่
จังหวะนี้นะมีเพียง30
ก็มาเมื่อพร้อมแบบนี้นะ
ลอง
มาลองเขาก็ลองมังกร
ลองเธอก็มีได้เก็บ
บางเทื่อบางคนว่ามีได้ได้แต่ค่าน้ำมัน
เค้นไว้เนี่ยเขาเค้นไว้ดังเท่นี่มีขี้ทำได้เขาบอกโอ้ยมันแพงแค่หัว เขาก็ตามใจลูกค้าพร้อมนี่นะที่เข่งเท่ จะได้มีเอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับผมวันนี้มีสินค้าลดราคาสต็อกจากโรงงาน กระเป๋าทุกแบบทุกยี่ห้อใบละ90 บาทใบละ90 บาทใบละ90 บาทจะเป็นใบใหญ่ใบกลางใบน้อยใบละ90 บาท
มาจากเฮียเลย
หมูอบ
ปีใหม่ของขวัญครับ
ปรุงสักก้อนปรุงสักก้อน
ไปดูว่าจะขายหมด เนาะ ปลาใส่ตำใส่แกง
ชิมเด้อมาชิมเด้อชิมปลาร้า
ซิมให้แน่ครับซิมให้แน่ งวดนี้บ่ครับ อันนี้งวดนี้บ่
ครับครับ
20นี่เนาะ
ครับ
ครับครับครับ
เมื่อคืน
เต็มๆ100 คูณ 100
ฝันว่า
ร้อยเลยบ่
ฝันว่ารถเจ้าของความคือเดียวกันอยู่เพื่อน7029
เอ้าคือไอ้รถไอ้ที่ว่า
ความปีนท้องเอากลับ
คือมอไซค์กับรถยนต์ตามกันนะผู้หญิงน่ะใต้มอไซค์น่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ว่ารถเจ้าของ
ทะเบียนรถตรงกันใน29คือกัน
7029รถผม
ไปน้ำขนาดนั้นเขาขายซื้อไม่ได้บอกอยู่หัน
ความมันลดลงนะ
ยันแม่นอยู่นะ เอาข่าวว่าซื้อนี่นะรถตามกัน
ฝันเมื่อคืนรถเจ้าของ
โอ้29คือกันเนาะ
7029
บังเอิญตรงกันเนี่ยแหละบัด
อ้าว
ตลาดในตามใจแกเข้าไปในตลาดเลยจ้า
ครับผม ครับ
ไม่สะสมครับ
ระบบดีหรอก
200 ชาวบ้านเคยเป็นท่านแล้วไปดิ
แต่ก็อาจจะขายดี
มาซื้อมะขามเนี่ย
เอา
บ่ซื้อหรอก
มาเลยนักข่าวมานักข่าวมานี่นะ
อ๋อนักข่าวบอกโอ้ จักบาทค่ะ
20 บาท
ฮะ
20 บาท
ได้มาแล้วมาเลย ความหวาน พันยังอันนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
ได้อะไรวันนี้
หวาน
โอ้ขายดีร้านนี้
โอ้ยเดี๋ยวจะชิมเมื่อฟ้าตัวนี้
มาจากบุบยังมาแต่ตี 4พุ่นเหรอ
เบ้ย
มาแต่ตี 4กับขายหมดก่อนหมูสองตัว
ขั้นอย่างมันเร็วกว่าหันจะมาอันตี 3 บาทนี่ <laughs> เสื้อข่อยโลด
เสื้ออีหลี
มาตี 3 บาทนี่เจ้า
แบ่งเท่าหลายบ่หัน
ฮะ
แบ่งเท่า
บ่หลายแล้วทอนเข้าไปแล้วบางอย่างนี่บ่ได้กระทอนบ่ได้กระทอนเนาะ
เอ้า
เอาเจ้าก็เอาผู้ข่อยทอนให้เนี่ยเจ้าไปร้อยให้แล้วเนาะ
บ่น่ารักเลย
หมดคำนี้แล้วเนาะ
เอาแบ่งร้อยใจเลยไปหาแหลกมาใจเฮา
ขึ้นไปหาเรียก
แม่น
ออกแบบออกความคิดเห็นให้พ่อบอกมาแต่ตี 3ดีซ้ำนั่นแหละ
เบิดคือกันไปเศร้า
โอ้ย มันคือกันเนาะสองล้านเนี่ยมา ไม่แต่ใช่อยู่นะครับเนาะ
ครับรายการอยู่
ครับ มาใช่ของเรา
ที่เขาบอกเลย
ไม่ได้มา
ที่เราขายมันได้หลายกับสวยเอาของไหมคะเอามันไกลลูกค้าทานโดนเราเด้อจะเห็นโดนมา
ครับ
เยอะมาหลายคนปลาให้มันต้องเอา
มันหมูใช่ไหม
นี่ก็ใกล้สิหมดแล้วอ้าว
ครับ
โอ้ยหยังฉันได้เลย
ตรงนี้เนาะถือว่าหยาบนั่งที่คนนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ว่าพ่อคักว้าวมันคักอยู่นะครับ
พวกกำลังกดเงินอยู่กับผัดได้ฮะเนี่ย
อ้าวนู่นดีมาแม่
ไม่บ่อยอยู่มาตลาดก็ไม่เห็นไปหาหลานเลยปู่กับยา
เอามาเพื่อเนี่ยจากร้านนะ กดมาเพื่อเนี่ย
เอาล้านกว่าบาทเลย
เดี๋ยว
50 480
480 3
600 1,570
ประมาณนี้เนาะ 1,400 1,500
4,500 นี่เราเคยก็ ไปมันก็เชิงเทือกของห้าง
วันคานนั้นได้หลายว่าวันคานคือกัน
จำกันนี่ได้คือ
พอกันเนาะ
ยังบืนเนี่ยมีเกิน 1,600
เนี่ยครับ คนมาลงพร้อมนะ ไอ้ปลาแม่ค้าก็ไม่เต็มร้อย
นั่นคือเขากัน บางมื้อเขาก็มีมา
เขาก็มีมา
แม่น
เก็บเอา ซุมเฮาก็เบิ่ง
1,570
เก็บไปเบิ่งเทื่อก็เอามีได้หา ซุมเฮาก็นั่นนะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นมัน
ห้าล่ะ หนึ่ง
เขามาก็หมุน
เคยว่าอยู่แต่บินเลยยาทิ่ม
สี่ ห้า
ทิ่มบินแล้วมันยาก เวลาเขาจะโทรไปมันจะมีเสียเวลา
เก้า 10 11 2
เฮานั่น อย่าไปต้องเด้อ ผมมันแน่นแล้วนะ
เดยหมู
เอาดินไปถมเอา
เว้ายากกว่าหน้าเขาพูดเขาไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ
มัน
ของนายก
โอ้
15 จะ
บ่แม่นเฮาเฮ็ดเองนะครับ
15 70 บ่
บาดนี้
1,570
ถ้ามันไปอีกวันนี้ก็ไปคือเก่าได้บ่ มันแน่นเนี่ยนะ
ว่างๆ มันขึ้นอยู่กับผู้บริหารของผมได้เดี๋ยวนี้นะ ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเองนะมันง่ายอยู่กับคุยกันนั่น
เดี๋ยวแต่เอาปล่อยเขา
หายหมดเนาะ หายเหลือแต่ลูกชิ้น เลยมีหลาย